โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมอาจจะดูหลอนๆหน่อยนะ เพราะตอนผมอัดคลิปนี้ผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับ เข้าเรื่องกันดีกว่า คลิปนี้ผมจะบอกวิธีการแก้ปัญหาเข้าเกม gta v ไม่ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆเพื่อนก็คงเป็นปัญหานี้ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แบบตอนผมเป็นนี่ผมปวดหัวเลยครับ โอ้โห แบบกูจะเล่นเสือกเข้าไม่ได้ ผมนี่หาวิธีแก้แทบตาย ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้สักห้าวิธีหลักๆนะครับ งั้นเรามาดูวิธีแรกกันเลยดีกว่านะครับ ให้เราเข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ไปที่ Network and Internet แล้วก็ Network and Sharing Center นะครับ ต่อมาให้เลือก Change Adapter Setting หน้านี้บางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ให้เราเลือกอันที่เราเปิดใช้อยู่นะครับ คลิกขวาไปแล้วก็ Property นะครับ ให้เลือก Internet Protocol Version สี่ นะครับ หลังจากนั้นกด Properties ให้เราดูตรงนี้นะครับ ทางด้านล่าง Use the following dns server address นะครับ ให้เรากดติ๊ก ก็ใส่ ไอ พี ไปตามนี้เลยนะครับ แปดจุดแปด ก็ สี่จุดสี่ นะครับ เอ้ย ขออภัยครับ แปดจุดแปดจุดแปด ครับ แปดสี่ตัวนะครับ พอดีหลอนเลยผมยังไม่นอน เอาข้างล่างก็เป็น แปดแปดสี่สี่ นะครับ ให้ใส่ตามนี้เลยครับ ถ้าใครอยากได้ ไอ พี นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description ให้นะครับ หรือไม่ก็กด pause คลิปแล้วหยุดดูเอานะครับ พอใส่เสร็จแล้วให้กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นให้รีเราเตอร์แล้วรอสักพักแล้วก็ลองเข้าดูนะครับ ว่ามันจะหายขึ้นแบบนั้นไหม แล้วถ้าเราเข้าเกมได้ก็คือหายแล้วครับสำหรับใครที่ยังใช้วิธีหนึ่งแล้วเข้าไม่ได้นะครับ ให้เรามาวิธีที่สองเลยนะครับเลยนะครับ ซึ่งวิธีที่สองเนี่ยมันจะเหมือนกับวิธีที่หนึ่งเลย ให้เรามาที่เดิม แต่เราเปลี่ยนการเลือกตรงนี้ให้เป็น Internet Protocol เวอร์ชันหก นะครับ แล้วก็กด Property เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เราทำเหมือนเดิมเลย แต่ ไอ พี ตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description ให้ อันนี้มันจะยาวมาก ก็เราเราก็ใส่ไปนะครับ แล้วกดโอเคเหมือนเดิม หลังจากนั้นให้รีอินเทอร์เน็ตครับ รอสักพักแล้วลองเข้าเกมนะครับ ถ้าเข้าได้ก็โอเค เข้าไม่ได้ก็ไปวิธีต่อไปนะครับ โอเคนะครับ มากันต่อในวิธีที่สามเลยนะครับ วิธีที่สามนี่ง่ายสุดเลยครับ ให้เรารีเราเตอร์รอสิบนาทีแล้วเข้าเกมใหม่นะครับ ถ้าเข้าได้ก็เก๋กู๊ด แต่เข้าไม่ได้ก็จบครับ แต่เรายังเหลืออีกสองวิธีนะฮะ รอลองดูไปก่อนนะครับ มาในส่วนวิธีที่สี่ วิธีนี้เราจะต้องใช้ วี พี เอ็น ในการแก้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวลิงก์โหลดผมจะทิ้งไว้ให้เหมือนกัน แต่ผมโหลดมาแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้ให้ดูนะครับ ให้เราเลือกไปที่ วี พี เอ็น Gate Public นะครับ เราเลือกอันไหนก็ได้นะครับ แต่เราควรดูประเทศที่ใกล้เราที่สุด เพราะปิงจะได้ไม่สูง สมมุติผมเลือกเกาหลีแล้วกัน อ่ะ กดเข้าไป เมื่อเราขึ้นแบบนี้คือเราเชื่อมได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลองเข้าเลยนะครับ ถ้าเข้าได้ก็ดีครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมใช้แล้วแก้ได้นะครับ เอาละครับ ในที่สุดเราก็มาถึงวิธีสุดท้ายกันแล้วนะครับ วิธีที่ ห้า วิธีนี้มันจะยากนิดนึงนะครับ เพราะเราต้องเข้าเว็บเราเตอร์ ซึ่งเว็บเราเตอร์ของแต่ละคนมันเข้าไม่เหมือนกันนะครับ แต่ ไอ พี มันจะคล้ายๆกันแบบนี้นี่แหละ Username กับ Password มันก็ขึ้นอยู่แต่ละเจ้าของค่ายเน็ตนะครับ ซึ่งเราก็เข้าไปนะ ใส่รหัสเข้าไป เก้า พี หนึ่ง ที ไอ แล้วก็ไอ้หน้าตาเว็บนี้มันจะไม่เหมือนกันด้วยนะ มันจะขึ้นอยู่กับรุ่นเราเตอร์ของแต่ละคนนะครับ แต่ไอ้พวกเมนูเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน ให้เราไปที่ Advanced นะครับ แล้วก็ dns ถ้าหาไม่เจอก็ลองหาทุกอันเลยครับ ว่าอันไหนมันมี dns ก็ให้เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ดูตรงสองอันนี้นะครับ สองอันล่าง เราต้องเปลี่ยนสองอันนี้นะ แต่ก่อนเปลี่ยนให้เรา copy ไอ พี อันเก่าไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ที่ไหนก็ได้ จะจดไว้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น ไอ พี ใหม่ ซึ่ง ไอ พี ใหม่นี่เราจะใช้อันเดียวกับ ไอ พี วิธีที่หนึ่งเลยนะฮะ ใส่ไปครับ แปดสี่ตัว แล้วก็ แปดแปดสี่สี่ นะครับ หลังจากนั้นให้กด save นะครับ แล้วก็ rerouter แล้วก็รอสักพักเข้าเกมได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมแก้แล้วเข้าได้นะครับ แล้วผมก็ขอทิ้งท้ายไว้หน่อยว่า วิธีแก้ของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะได้หรือไม่ได้ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งไอข้อมูลวิธีการแก้เหล่านี้ผมเอามาจากเว็บฝรั่งทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าหากถูกใจสิ่งนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe